สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR 312D Dog นั่นเองนะครับที่จะพามารีวิวกันวันนี้นะนี่นะฮะแล้วก็เป็น 312D นะฮะแน่นอนตัว D เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใช้งานเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัว D นี่คือเริ่มใช้เป็นเครื่อง common rail แล้วนะลูกค้าครับไม่ได้เป็น direct แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะและก็ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องคอมแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะเขาจะทำได้ดีทำงานได้ไวนะฮะไม่ได้ขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวสเปคตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อตัวคลิปของเราเลยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นใบแทร็กใหญ่แบบนี้นะครับนี่นะฮะสเปคใบแทร็กใหญ่นะถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลงงานนะฮะลุยเลนลงบ่อนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็เป็นใบแทร็กใหญ่เดิมๆจากญี่ปุ่นด้วยนะที่ร้านไม่ได้มานั่งเปลี่ยนทีหลังนะฮะเป็นของเดิมแต่แท้จากญี่ปุ่นเลยนะฮะแน่นอนความเหนียวความแข็งความทนทานเนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะครับพวกนี้นะฮะเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับ boom arm สวยนะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับนี่มุงกีสวยมากนะฮะมีการเสริมนะฮะกันสึกมาให้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะตะขอยกน้ำหนักแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับ312D Dog นะฮะรุ่นใหม่นะครับช่องเก็บของก็แน่นอนนะมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูตัวแผงปั๊มไฮดรอลิกกันนิดหนึ่งนะฮะนี่สวยนะครับเงาเงานะฮะสายเสริงนี่แห้งๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับสวยกริบนะฮะบอกเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานแน่นอนนะตัวนี้นะครับ 312D Dog นะฮะ CATERPILLAR นะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับผม นี่สวยนะครับแผงหม้อน้ำนะฮะ กรองอากาศนะฮะหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ด้วยความที่ตามสายเครื่องจักร CAT นะฮะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับหล่อมากนะฮะ สวยนะครับตัวนี้นะฮะ ดูภายในกันหน่อยนะครับ ชึบนี่มีตัวสลับ control ด้วยนะลูกค้าครับนี่นะฮะ รุ่นใหม่นะครับตัวสลับ control มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะถ้าเกิดท่านใดมีแบบคนขับที่หน้างานหลายคนเนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่งไล่สายแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับสามารถมาหมุนวาล์วตัวสลับ control ได้เลยนะฮะแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่สวยนะฮะเบาะตีโลโก้ CAT แบบนี้หน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับก็สวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะฮะ feeling ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวกดตัวให้ดูก่อนนะฮะ test ปั๊มนะ ลอยได้นิ่มๆนะสบายๆนี่คือรอบต่ำสุดนะลูกค้าครับก็กดตัวลอยได้นิ่มๆชิวๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ control นิ่มนะฮะใช้นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับพวกนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรา control อีกตัวหนึ่งกันบ้างนะฮะ ขวาซ้ายนะฮะทำงานได้ปกตินะตัวนี้นะครับผลักบูมเข้าออกนะฮะไวนะครับบอกเลยนะฮะนี่นะฮะนิ่มไวแรงนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะฮะ ถอยหลังนะครับ ปกตินะฮะเดินหน้านะฮะ ด้วยตัวนะครับ นี่นะฮะ สู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะครับเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test ไม่ใช่ขับ test ขออภัยเดี๋ยวไปลองดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับแต่เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับไป ครับก็พอถัดขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าครับก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะฮะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะใช้เครื่องนะครับเป็นเครื่อง Caterpillar C 4.2 นั่นเองตามฝาเครื่องของเขาเลยนะฮะก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเครื่อง standard เลยนะของเจ้าตัว 312D Dog นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับบอกได้เลยว่าแห้งกิ๊กนะลูกค้าครับทุกจุดรั่วซึมนะไม่ว่าจะตามปะเก็นนะฮะฝาข้อวงข้อวาล์วนะโอลิงจุดต่างๆเนี่ยนะฮะก็ไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆนะฮะเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีด้วยนะตัวนี้นะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับสภาพฝานะฮะโครงเครื่องนะฮะหลังคาพวกนี้เนี่ยนะฮะก็สวยดีมากๆนะไม่ผุนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็พวกชุดมอเตอร์สวิงนะครับแพ control นะฮะก็เช่นเดียวกันนะแห้งสวยทุกจุดทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีเลยนะสายเสืองนี่ไม่มีรั่วเลยนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นในส่วนของสภาพด้านบนของเขานะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัว CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถเราใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสายรุ่นใหม่เลยแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขานะฮะทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานพร้อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะฮะและก็ค่าตัวของเขานะฮะไม่แพงเลยนะอยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ